แล้วล่ะ
มีแต่เกิดแล้วเหรอครับ
จ้ะ
ผมหมายถึงแฟนนะครับ
เอ้า
มีแฟนแล้วยัง
จะโถย
เอาแล้วเรื่องว่าอะไรมีตั้งแต่เกิด
นึกว่าไอ้นั่น
เฮ้ย
ไอ้นั่นอะไร
ก็เห็นทำงี้นึกว่านิ้ว
ผมก็คิดว่าไอ้นั่น
อะไร
ก็คิดว่านิ้ว ไม่มีแฟนใช่ไหม
จริงอ่ะ
ใจหายแวบเลย
ไม่ต้องกลัวนะครับนันทยา
นันทยายังโสดจ้ะ
เดี๋ยวไปส่งบ้าน
ถึงหน้าตาผมจะดูแย่ แต่ถ้ารักแท้และซื่อสัตย์ผมจัดเต็มนะ
แหมเข้าใจพูดก็ได้นะพี่นันทยี นันทยาเป็นแค่ผู้หญิงจนๆเป็นผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง พี่จะเลี้ยงนันทยาได้เหรอ
จะพยายามจ้ะ
เห็นมายังไม่ซื้ออะไรกินเลยอ่ะ
พระเอกนำชัย
หาไง
รักใครรักจริง เสมอ
กราบขอบคุณนะเสียงตบมือ
ขอเพียงแค่เธอที่คอยรู้ใจ ไม่ ได้ อยู่เคียงกายอยู่ใกล้ทุกวินาที รักนี้ไม่มีช้ำสวง
ทำมันสัญญา จะมารักกัน แค่ไหน นางไปพี่จะไม่คอยห่วง
เดี๋ยวพาไปส่งบ้าน
แค่ เป็น คน ดี ถ้าพี่ นั้นไม่หลอกลวงได้ขอเป็นคู่ เคียงกัน
นำชัย ไม่ไกล ห่างตา เมื่อถึงเวลา จะมาใกล้ชิด ผูกพัน
จริง ใจ
สัญญา
ได้คู่กัน มาสร้างผลงานให้ท่านผู้ชมชื่นใจ
เชื่อเถิดคนดี
เชื่อได้แล้ว
ไม่มีหนีไกล ห่างเห ร้องรำลิเกเพราะมีหัวใจ มุ่งหมาย พี่ จะอดทน ไม่มีเร่ร่อนทำร้าย เชื่อใจได้ทุก เวลา
ฟัง คุณพี่นำชัย
ว่าไง
ถ้า ว่าเปลี่ยนไป เราจะหนี ไม่กลับมา
ความงาม ไม่ธรรมดา พี่จะขอมา เคียงคู่อยู่หน้า เวที พี่จะขอมา
จ้า
เคียงคู่ อยู่หน้า เวที
โอ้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 หนูหน่อย
จะดีนะ
โอ้ ไปดีๆนะ